หยุดไม่อยู่แล้วกับ Majesty ขายดีมากนะครับ ใครมีรถไม่ได้ใช้นะ อยากปล่อยก็ติดต่อมาที่โตโต้คาร์ได้เลยนะครับผมบอกว่าตอนนี้นะกระแสในตัวของคนที่หารถครอบครัวนะครับ ขยับจากพวกรถเจ็ดที่นั่งนะ มาเป็นตัว Majesty กันเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วของเราก็มีครบทุกสเปคครับ มีตั้งแต่ตัว standard ตัวพรีเมียมตัว Grand ตัวท็อปนะครับ ด้วยตอนที่มือหนึ่งนะราคาค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ต้องรอรถอีกอย่างยาวนานมือสองเลยกระแสตีกลับครับผมกลับมาเป็นขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลยครับ และคันนี้เลือกมาครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะกับตัวของ Majesty สองจุดแปด ตัวพรีเมียมสีดำนะครับภายในเบาะดำด้วยนะก็จะค่อนข้างหายากหน่อยส่วนมากจะเจอแต่ภายในที่เป็นตัวของเบาะสีเบจนะครับผมแล้วก็คันนี้นะบอกเลยสภาพสวยครับผมเกรด A น่าใช้งานมากๆ รับรถได้เลยอีกต่างหากและแถมดอกเบี้ยเท่ากับรถเก๋งอีก ตัดสินใจก็ได้ง่ายๆครับในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมีให้เลือกให้ชมแบบนี้มาที่โตโต้คาร์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมพาครอบครัวมาทดลองขับทดลองนั่งได้ครับ คันนี้นะครับสนใจติดต่อกันมาครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ครับมาที่โตโต้คาร์คุณไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Majesty ครับผมสวยจัดอะ